วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับนั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ
กูแตกแน่นอนเพื่อน
เฮ้ยพิมพ์
นั่นไงเพราะกูไม่มีปืน
ดูให้อยู่ ก็แตก
เขาเรียกว่าทีเวิร์ก
เพื่อนเพื่อน
บนนี้
ว้าวฮู้ วู้
โอ้โห ธนูนั่นแหละมันต้องของกูแล้วแหละ
ได้ดี
กูยิงไกลๆแล้วกันนะ
โอ้800 เมตรกำลังไปเพื่อน
เฮ้ยนี่หลังนี้เกม
ได้แล้วกูเห็นแล้วเพื่อน
หน้ากู
โอ้ ด้านในมีตัวหนึ่ง
พี่
เออแตก อ้าวอ้าวอ้าว โอ
เอาเรื่องว่ะ
้
ไม่ต้องมีกูก็ได้นะเนี่ย
โอ้เวน
โอ้ shit bro shit bro
แป๊บนะแป๊บนะ พิมพ์ว้าว
โคตรเจ็บ เออสปาร์พอแล้วมันสปาร์พอแล้ว
ไหน อะไร
เชี่ยกูเก็บไปกี่ตัวเมื่อกี้
เป็นล้าน
กู
หัวแตกไป
หัวแตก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 ตัวนึงเกมเข้าได้เข้าได้เข้าได้
แป๊บนะ ได้เลย ไปแล้ว
กูหิวแป๊บนึงไอ้ไม่รู้กิบบี้หรือเหี้ยอะไรนะ
เออ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหมันแก๊สเพื่อนกูเข้าไม่ได้
มาโดน ก็แตก อุ้ยไอ้แก๊สตกลงไป
ไปเอาด้านล่างก่อนปะ
โอเค
ด้านบน
ขึ้นมาพิมพ์เอ้ยอีก8 วิไอ้เหี้ย8 วิ8 วิ อุ้ย อุ้ยสองตัวลงมาแล้วตัวหนึ่ง หลังมึง เออเฮ้อ
ลงมาในตัวละ
จะไปสู้เพื่อนกูได้ยังไง
อย่ามาสู้กับธนูไอ้น้องพี่ขอร้องละกันนะครับ
ก็ยิงมาดี ก็แตก
กูได้ตัวหนึ่ง โดน60โดน60
ตรงนี้
กูฮิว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 
โอเคกูดูให้อยู่
โอ้โหมัน easy อีกแล้วครับเพื่อน
เออ มันมีตัวเดียวอ่ะ
เฮ้ย
ตัดไปขวา เกม
ไปเอาเลยกูดูซ้ายให้
นี่
มาเพื่อน
กูดูซ้ายให้ ซ้ายมี2ตัวซ้ายมันเจอฮาคิกูเข้าไปมันกลัวอยู่
มันไปไหนละทีม
แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
เฮ้ย
มึงเอาขวาไปเอาขวาไปกูดูซ้ายให้อยู่
เออ เย่ สี่ ไปหาแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง
โอ้มัน easy ไป กูคนเดียวก็ไหวโนม
easy ว่ะ
เหงื่อกูแห้งเหงื่อแห้งอะเมื่อกี้สู้กับไป2ตัวเนี้ย
ไปเปิดมันนั่นแหละเปิด42มันลงไปแล้วมันลงไป
โอ้
เฮ้ยอ้าว what
ก็แตกหุ่น
แป๊บนะ
เหลือตัวเดียวปะ
เพื่อน มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไฟใคร
แป๊บนะเพื่อน
กูฮิวก่อนกูฮิวก่อน
มันโดดมา เฮ้ยจะตายเอาเทจะตาย จะตายจริงจะตายจริงคนนี้ฮะ
เออ
กูสวย
ไอตัวนี้ก็จะตาย
เหลือตัวเดียวเหรอ
กูก็จะตาย
ใจเย็นนะเว้ยมันโดดไปหาพวกมึง
โอ้ยระเบิดระเบิด
เออ
ไลท์แม็ก
เฮ้ย
ไหน
เนี่ย
โอเค เฮ้ย เพื่อนกูโดนตีไหนวะเนี่ย
เข้ามาเข้ามา
โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันอยู่ไหนวะแจ็ค
กูได้ตัวหนึ่ง
อ้าวโอเค
น่าจะเหลือตัวเดียวน่าจะที่เดียวกันปะ
อ๋อ ก็แตก โอเค
โอ้โหเรานี่มัน Legolas ว่ะ
จัดให้รือ
นี่
ก่อแตกมากันเหรอ
ขึ้นไป
สลิงขึ้นบนมันสลิงขึ้นบน
โว้ว
โดนเผาโดนเผาโดนเผา วอลคิลี่ก่อแตก
อุ้ยโดนก่อไปสองตัว
กูจะขึ้นไปซัดนะ
โดนระเบิด เอาไปเลยไปเลยไปเลยกอแตกสองตัว
เดี๋ยวเพื่อน
นั่นแหละแจ็ค
ได้ตัวหนึ่ง
อยู่บนหัว อยู่ด้านบน บนหลังคา
เหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
บนหลังคาเพื่อนว้าวไปไหนแล้วไม่รู้
ด้านล่างนี้ด้านล่างนี้ลงมาจากเอแน่นอน
ด้านล่างตัวเดียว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 
วู้ฮู้ ดับดาว
ตัวอะไรเกือบดาว
เวท บาดเท้าด้วย อุ้ยกับแตกเวทกับแตก เฮ้ยมันเปลี่ยนชิวอยู่นี่ โอ้ กับดาว นี่เออ
ซ้ายมีนะพิมพ์ระวังแล้วก็หน้านี้ป่ะ คนละตี้
โอ้
เอาไปทางไอเกมก่อนไหม
เหลือตัวหนึ่ง
หลังมาเพื่อน
กับดาว เออ
อืม
โอ้โหเย็ดแม่กี่ตัวเนี่ย
ว่าแล้วชิวทอง
มึงไปปุ๊บกูโดนปั๊บเลย
หลัง
ศพกูสามตัวเลยศพกูศพกูหมดเลย
อุ้ย เออกับแตกมึง
อ๋อ
เออเออ ต้องมีสักตัวเกาะทอง ว้าว นี่ อ้าว เจ็บมึงเจ็บเออ
สัตว์เอ้ย
เฮ้ย
ชุบ
ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
อ้าวล่องหน
โอ้
กระเป๋าทองก็มาวะ
โอ้
เชี่ย
นี่มันธนูมาสเตอร์นี่หว่า
อ่า
อ้าว เอ้ย ทำไมชุบกันไวจัด
ธนูมาสเตอร์วะ
แล้วมึงกับมันแล้วแซกต้องใจเย็นว่ะ แล้วมึงกับมันอะ น่าจะลงไปหรือเปล่าวะ หวานเลยดิไอ้หนุ่ม
ทุบเสร็จแล้วด้วย
เออ
โอ้ ธนู master ว่ะ ต่อยไปหมัดหนึ่งแบบที่
โอ้
เอ้ย
โอ้
อ่า หมด
โอ้
เออ
โอ้
ไอ้เหี้ย let's go
โอ้
ไอ้สัสได้ไงวะ ไอ้เหี้ยดู master
ไอ้เหี้ย
oh my god ไอ้เหี้ย
เอ้ย
กูบอกเลยของจริงนะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, 'cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?